จากกรณีชาวเน็ตจำนวนมากสั่งขนมเปี๊ยะขั้นเทพของป๋าเทพโพงาม ไปจนออเดอร์นั้นล้นผลิตส่งไม่ทัน จนเกิดเป็นดราม่าทวงถามถึงขนมเปี๊ยะ เนื่องจากชาวเน็ตบางคนมีการโอนเงินไปแล้ว แต่ไม่ได้รับข้อความตอบกลับมาจนคอมเมนต์ถามใต้โพสต์ เพื่อให้ได้ความกระจ่างกลับมา ล่าสุดนั้นทางด้านของป๋าเทพก็ได้ออกมาชี้แจงว่า เรียนลูกค้าขนมเปี๊ยะขั้นเทพทุกท่านครับ เนื่องจากตอนนี้บุคลากรทางร้านนั้นมีจำกัดทำให้การรับออเดอร์และก็การผลิตขนมไม่ทันกับจำนวนลูกค้าที่สั่งเข้ามา จึงทำให้การผลิตเพื่อจัดส่งนั้นล่าช้าและใช้ระยะเวลาประมาณ 2-3 สัปดาห์ต่อออเดอร์ที่สั่งเข้ามาครับ ตามที่แจ้งใน inbox ทางร้านนั้นกำลังเพิ่มการผลิตเพื่อให้ขนมเปี๊ยะขั้นเทพจัดส่งให้เร็วขึ้นนะครับ และกำลังรีบตอบกลับทุกข้อความและจัดส่งให้กับทุกๆท่าน อาจจะมีการตอบกลับช้าบ้าง ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย บุคลากรที่ร้านขนมเปี๊ยะขั้นเทพทุกคนกำลังทำงานกันอย่างเต็มที่ ขอบคุณครับ นี่คือคำชี้แจงมาจากของทางด้านของป๋าเทพ ที่ได้ออกมาชี้แจง หวังว่าลูกค้าทุกท่านที่รอคอยขนมเปี๊ยะขั้นเทพ ก็คงจะเข้าใจในออเดอร์ เพราะว่าบุคลากรทางร้านนั้นไม่พอ ขอให้ทุกท่านนั้นอดใจรอเพื่อที่จะได้กินขนมเปี๊ยะขั้นเทพอย่างอร่อย